สวัสดีครับสุขระแมวเมืองประโอนลูกๆกันในแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ที่ตลาดชัชวาลคลองเจ็ดนะครับผม ครับเรามาทำไมที่นี่นะครับเพราะว่า ก่อนสิเข้างานเราต้องนะครับรถครัวจะต้องมีหน้าที่ทำ อ่าภารกิจนะครับ ไปซื้อ อาหาร นะครับหรือว่าซื้อเสบียงให้กับทีมงานนะครับ ผู้ที่เป็นคอนวอยหรือว่าทีมงานสตาฟผู้อยู่เบื้องหลังเวทีเครื่องเสียงหรือว่าจะเป็น จอ แอล อี ดี นะครับทีมไฟนะครับพี่น้องนะครับแม่หนุ่ยเราก็ตื่นแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> ตื่นมาล้างหน้ามาได้
คือดีแต่โทรศัพท์แม่โอ้ย
สัตว์วะ
ฟาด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 
ว่าเดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปเป็นบริการแม่หนุ่ยนะครับไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะมาดูนะครับว่าแม่นุ้ยเขาจะมาซื้อผัก ซื้ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราชมกันเลยนะครับผม นะครับ ตลาดชัชวาลนะครับพี่น้องครับของสดเพียบเลยครับผม
ไข่เหนียวไข่เหนียวเท่าไหร่
อันนี้นี่ป่ะ ไก่เหนียวนี่ป่ะ อืม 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 อันนี้เป็นเหนียวกลางอันนี้เหนียวมาก นะครับอ๋อ
เจ็ดเจ็ดสิบห้าเหรอ โลเจ็ด
กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้า
ห้า ห้า
นะครับ
เอาเอาสิบ สิบสามกิโล สิบสาม
สิบ
สับแกง ค่ะสับแกง
อ๋อ ถ้าสองยางไปหา แนวอื่นกันบ่ผัก ปะ หาผักผักก็
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปไกลครับ <laughs> ผมพี่น้อง
ต้องจ่ายตังค์เขาก่อนเดี๋ยวตังค์ใช้หมดก่อน
อ๋อจ่ายตังค์ <laughs> นี่คือสั่งสั่งสั่งเอ่อช่าง
ค่ะสั่งต้องจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวใช้ตังค์หมดก่อน
ช่างจ่ายตังค์ เราใช้ตังค์ หกโอ้สองตัวหกโลเก้า
นี่ยังเล็กนะครับหกโลหนึ่ง
หกโลหนึ่งสิบสองโล
พอไหม
หกโลเก้า
สิบสามพอดี
หกโลเก้ากับสองอ่าหกโลหนึ่ง
อ่าเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
อืมกดเลย เก้าเจ็ดห้า
เอาชิ้นขนาดนี้
อืม เบิ่งครับพี่น้องไก่สี่ตัวเกือบพันแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่หนุ่ยใช้ใช้ตังค์เป็นมาก
ถ้ามันเหลือถ้าว่ามันได้น้อยเราค่อยกลับเอาอีก
อะไรนะ
ถ้าว่ามันน้อย
ถ้ามันเหลือเราก็ค่อยเอามาเอาใช่ไหม
เราบอก
โอ้ตาดีแท้วะ ผู้เฒ่าก็ตาดีแท้ <laughs> โอ้เราบ่เฒ่าเด้อ บักแตงบักฮุ่งนี่นี่บักฮุ่ง
มะกอเท่าไหร่คะ มะกอเท่าไหร่ เอาถุง
นี่นะครับ
มะเขือล่ะ
อืม น่าแต่มะเขือเขาสวยดีอยู่เนาะ
มะเขือเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบ มะกอถุงละร้อย เอามะเขือสองมะกอหนึ่ง
มะเขือสองมะละกอหนึ่ง
ไปส่งไหมคะ ไม่น่าแปดหกห้า
อืม
แปดแปดหกห้าเนี่ย
อ้าวลุยกันต่อนะครับมะเขือสอง ได้มะเขือสองได้บักฮุ่งถุงหนึ่งนะครับ คือมะเขือมะเขือนี่คือนานๆเราจะรับประทานทีนะครับ แต่ว่ามะละกอนี่ทุกวันนะครับกับแม่ <laughs> เนี่ยเอาเข้าตะลุย ตะลุยกันกับแม่หนุ่ยนี่แหละเอา
ทางนี้ค่ะพริกแห้งด้วย พริกแห้งมะขามเปียก
พริกแห้งนะครับนี่มะขามเปียก พริกแห้ง
เอาพริกเอาพริกกิโลนึงพริกแห้งกิโลนึง เอาที่เด็ดอ้วนแล้ว
แล้วคนมา แล้วเจนมีเก้ากรัมเองนะน้อง
อืม
เก้ากรัมไม่ใช้ดึงหมดประกัน กระเจน
นี่แหละครับพี่น้องนะครับ สภาพในการก่อนที่เราจะเข้างานนะครับ มันก็ต้องเป็นในรูปแบบนี้ทุกมื้อนะครับ ผมกับการเอ่อ หาเสบียงให้กับทีมงานนะครับ นะครับ
เลยไปรับเลย แกเพิ่งจะขึ้นมา ปลาอยู่บนรูโบโบ
อืม ส่วนงบประมาณนี่ครับผมงบประมาณก็จะมาทางด้านแม่นุ้ยนะครับ แล้วก็แม่นุ้ยสิมาจัดแจงอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สิบอกโชเฟอร์นะครับ ผมก็ทำหน้าที่ด้วยนะครับผมฮะก็แล้วก็พามาที่ตลาดนะครับเนี่ย ครับ อืมเอาเลือกบักเขือแล้วบัดนี้เอา เต็มที่หาเต็มที่แม่มื้อนี้มาเฮามาก่อนหมู่ดอก นะครับ จริงๆแล้วเฮาไปฮอดงานแล้วได้แม่แต่เฮาย้อนกลับมาตลาดก่อน
เละไหม
มอง <laughs> บ่อยากเว้าเลย เข้าไปโอ้โหได้กินน้ำขี้ตม <laughs> ก็เลยบ่ก็เลยบ่ทันเข้าก็เลยมาตลาด มาตลาดก่อนเลย ก็เลยบ่ทันเลี้ยวเข้าไปจอด จริง ๆ ว่าสิพามาเช้าเฮาก็เลยแบบว่าเออมันก็สิเช้าแล้วออกมาก่อนดีกว่า
แดงอะไรมันไม่
ครับสิได้และแล้วๆทีเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทีมงานมาทีมงานบ่หลับบ่นอนเพิ่นมาแล้วเพิ่นตั้งเลยเด้ นะครับ แน่นอน นะครับ ได้เวลาเลือกแล้ว ได้โหระพากำหนึ่งอย่างงามเลยครับโอ้ผักกระโดนไหม
ไหน
นี่ โอ้บ่แม่น <laughs> โอ้ตาข่อยคือฝาด
ถุงเท่าไหร่นะ เอาถุงหนึ่ง
มะขามเปียกหนึ่งถุงนะครับ อืม เอาที่เดียวเบ็ดเสร็จจบเลยครับผม
ให้เปล่าๆใบมะกรูดด้วย
นะครับ นะครับพี่น้องอาหารหรือว่าผักเนี่ยเราสิซื้อวันต่อวันนะครับ แต่ผักนี่คือมันมันมันจะซื้อตุนได้นะครับ แต่ว่าอาหารสดเราบ่สามารถ ซื้อตุนได้นะครับ มันจะซื้อตุนได้เฉพาะบางอย่างนะครับ เพราะว่าการที่เราต้องเคลื่อนทัพไปนะครับ มันมันตู้แช่ นะครับ มันมันบ่มีนะครับเราก็เลยต้องอาหารเราซื้อวันต่อวันนะครับ แต่ว่านะครับวันต่อวันก็คือเราต้องวิ่งผ่านตลาดอยู่แล้วนะครับ ทางด้านรถครัวก็จะต้องวิ่งจ่ายตลาดอยู่แล้วนะครับผม นะครับ เอาแล้วแล้วบัดนี้ หิวไปตัวบัดนี้
ไปซื้อกะทิซื้อพริกแกงค่ะ
พริกแกง เอาเมนูไปซื้อพริกแกงเอาของมาเดี๋ยวจะเอาไปไว้ นี่ โอเคไก่ได้แล้วผักได้แล้วนะครับ แต่ไก่เดี๋ยวเพิ่นสิไปส่งอีกทีหลังนะครับผมนี่ เอาละครับเอาของไปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตอนนี้ นะครับ เราก็ ว่าไงคือเราซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ซื้อของเสร็จแล้ว นะครับ ซื้อของ นี่นะครับ ของที่เราซื้อเอ่อ จะเป็นวันต่อวันนี่นะครับผม เดี๋ยวก็ขนขึ้นรถนะครับ เพราะว่าไก่บ่ทันแล้ว นะครับ พี่น้อง เอาละครับพี่น้องนะครับสำหรับตอนนี้นะครับของเราก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับอยู่ที่ตลาดชัชวาลนะครับคลองเจ็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเข้างานกันต่อนะครับผมฮะหลังจากคลิปนี้เสร็จนะครับผมฮะเราก็จะชมบรรยากาศที่งานกันต่อนะครับว่าเป็นสภาพเป็นยังไงนะครับเพราะว่ายังเข้าไปถึงแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ จอดรถหรือว่าบ่ทันได้เข้างานนะครับก็เลยฮู้ตำแหน่งว่าหม่องนี้เป็นงานหม่องนั้นเป็นงานแล้วนะครับก็เลยพาแม่หนุ่ยมาตลาดก่อนนะครับเอาละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะฮะ กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันเนาะกดติดตามขอบคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมจุกระขอบคุณบ๊ายบายครับผม